สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Brain Nuggets Time ย่อยเรื่องน่าสนใจให้ฟังง่ายเหมือนคุยกับเพื่อนครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนคุยเรื่องการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์เลยนะคะ ของพ่อค้าชาวเวนิสคนหนึ่ง ชื่อว่ามาโคโปโลค่ะ
อ๋อ มาโคโปโล ชื่อนี้คุ้นหูมากครับ แต่ถ้าให้เล่าเรื่องจริง ๆ จังๆโอ้ก็อาจจะนึกออกแค่ว่าเดินทางไกลไปจีนอะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะ แล้วการเดินทางของเขาเมื่อ เจ็ดร้อย กว่าปีก่อนเนี่ย มันไม่ใช่แค่การผจญภัยส่วนตัวนะคะ แต่มันเหมือนเป็นการเปิดโลกเลย เปิดโลกทัศนะของชาวยุโรปที่มีต่อดินแดนตะวันออกไปแบบพลิกโฉมเลยทีเดียว
ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความที่ชื่อว่า มาโคโปโล การเดินทางสู่ตะวันออกครับ ซึ่งรวบรวมเรื่องราวชีวิตและการเดินทางของเขาไว้อย่างน่าสนใจมาก
ลองนึกภาพตามนะคะว่า โลกที่ชาวยุโรปสมัยนั้นเอ่อจินตนาการว่าเต็มไปด้วยเรื่องลึกลับ สัตว์ประหลาด พอได้ยินเรื่องจากคนที่เดินทางไปเห็นด้วยตาตัวเองจริง ๆ เนี่ย มันจะเปลี่ยนความคิดไปได้ขนาดไหน
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกเรื่องราวของเขากันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ ต้องเท้าความไปนิดนึงในศตวรรษที่ สิบสาม นะคะ ตอนนั้นยุโรปมองเอเชียว่าเป็นดินแดนมหัศจรรย์ที่ไกลโพ้นมากๆ เต็มไปด้วยตำนานอย่างเช่นกษัตริย์เพรสเตอร์จอห์นอะไรแบบนั้น
กษัตริย์คริสเตียนผู้ยิ่งใหญ่ในแดนไกล
ใช่ค่ะ แต่ในความเป็นจริงตอนนั้นมีจักรวรรดิมองโกที่ยิ่งใหญ่มากๆ กำลังแผ่อำนาจปกครองตั้งแต่จีนไปจนถึงยุโรปตะวันออกเลย
ใช่ครับ ช่วงนั้นที่เขาเรียกว่า Pax Mongolica หรือสันติภาพมองโก ซึ่งถึงแม้ว่าการขยายอำนาจจะโหดร้ายนะครับ แต่ผลอย่างหนึ่งก็คือทำให้เส้นทางสายใหม่ที่เคยอันตรายมากๆ กลับมาปลอดภัยแล้วก็คึกคักอีกครั้ง
อืม ซึ่งนี่เป็นฉากหลังสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้ตระกูลโปโลเนี่ยสามารถเดินทางได้ไกลขนาดนั้น
ตระกูลโปโลนี่จริง ๆ ก็เป็นพ่อค้าที่มีชื่อเสียงในเวนิสอยู่แล้วใช่ไหมครับ ค้าขายกับตะวันออกกลาง
ใช่ค่ะ เป็นพ่อค้าที่มีฐานะพอสมควรเลย ส่วนตัวมาโคเองเกิดประมาณปี หนึ่งสองห้าสี่ แต่ชีวิตวัยเด็กก็ เออไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่ พ่อกับลุงคือนิโกโลกับมาเฟโอเนี่ย ออกเดินทางค้าขายตั้งแต่เขายังเล็กมากๆเลยค่ะ แล้วแม่ก็มาเสียชีวิตอีก
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ เขาก็เลยโตมากับญาติ เรียนรู้เรื่องการค้าขาย เตรียมตัวเป็นพ่อค้าตามรอยครอบครัวไป
ครับ และจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงตอนเขาอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปี ปี หนึ่งสองหกเก้า พ่อกับลุงกลับมาจากเอเชีย
โห นี่คือเจอหน้าพ่อครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ
ใช่ครับ คงตื่นเต้นน่าดู แล้วพ่อกับลุงก็ไม่ได้กลับมามือเปล่าด้วย มีภารกิจจากจักรพรรดิ Kublai Khan
Kublai Khan ที่ยิ่งใหญ่แห่งมองโกล
ครับ ท่านอยากได้นักบวชที่มีความรู้สักหนึ่งร้อยคน แล้วก็น้ำมันศักดิ์สิทธิ์จากเยรูซาเล็ม
อ่าฮะ ซึ่งคำขอนี้เองค่ะ กลายเป็นจุดเริ่มต้นให้มาโก้เนี่ยได้ร่วมเดินทางไปกับพ่อและลุงด้วย ในการเดินทางครั้งที่ สอง ปี หนึ่งส สองเจ็ดหนึ่ง ตอนนั้นมาโกอายุ สิบเจ็ด ปี
โอ้โห วัยรุ่นเลย เริ่มต้นการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล
ค่ะ ปี หนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง มาโกอายุ สิบเจ็ด ก็ออกเดินทางกับพ่อและลุง เริ่มจากเวนิส นั่งเรือไปขึ้นบกที่เมืองเอเคอร์ที่อิสราเอลปัจจุบัน แล้วก็เดินทางต่อทางบก
ด้วยอูฐ ผ่านตุรกี เปอร์เซีย ไปจนถึงเมืองท่าฮอร์มุสกะจะต่อเรือไปอินเดียใช่ไหมครับ
เหมือนจะอย่างนั้นค่ะ แต่พอไปเห็นสภาพเรือแถวนั้นแล้วแบบว่าอาจจะดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่เลยเปลี่ยนแผนไปใช้เส้นทางสายไหมทางบกแทน
ซึ่งเส้นทางบกนี่โหดมากนะครับ ต้องข้ามทะเลทรายที่แห้งแล้งสุด
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเทือกเขาปามีที่สูงลิ่วหนาวเย็นอีก แล้วก็ยังต้องฝ่าทะเลทรายโกบีอันกว้างใหญ่ไพศาล
ๆ โหดจริง ใช้เวลาเดินทางตั้ง สามถึงสี่ ปีเนี่ยกว่าจะถึงจีน
สามถึงสี่ ปีกว่าเลยค่ะ แค่คิดก็เหนื่อยแทนละ หัวเราะเบาๆ จนในที่สุดประมาณปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ไปถึงพระราชวังฤดูร้อนสร้างตู หรือที่ฝรั่งเรียกว่าซานาดู ของ Kublai Khan
แล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างดี Kublai Khan นี่ประทับใจในตัวมาโคมากเป็นพิเศษเลยนะครับ เห็นว่าเป็นเด็กหนุ่มที่ฉลาด ช่างสังเกต อ่อนน้อม
ค่ะพ่อเขาก็เลยถวายตัวให้รับใช้ในราชสำนัก ซึ่งก็เข้าทางนโยบายของจักรพรรดิมองโกพอดีเลย เพราะเขาไม่ค่อยไว้ใจขุนนางจีนอยู่แล้ว ชอบใช้ชาวต่างชาติทำงานมากกว่า
มาโคเลยได้กลายเป็นเหมือนทูตวิเศษเดินทางไปทั่วจักรวรรดิหยวนเลย
ใช่ค่ะ ไปไกลมาก ทั้งยูนานทางตะวันตกเฉียงใต้ที่อาจจะเลยไปถึงพม่า หรือลงใต้ไปเวียดนาม อินโดนีเซียศรีลังกาก็มีบันทึกไว้
อยู่รับใช้นานถึง สิบเจ็ด ปี
ตั้ง สิบเจ็ด ปี นานมากนะคะ อยู่ในจีนแล้วก็เดินทางในแถบนั้นเป็นหลักเลย
เขาได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ ที่ยุโรปไม่มี
โอ้โห เยอะมากค่ะ อย่างที่คนพูดถึงบ่อยๆ ก็คือเงินกระดาษ ในขณะที่ยุโรปยังใช้เหรียญโลหะหนักๆกันอยู่ ที่จีนเขามีธนบัตรใช้กันแล้ว สะดวกกว่ามาก
น่าทึ่งมาก แล้วก็มีการใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงอย่างแพร่หลาย
ใช่ค่ะ ซึ่งยุโรปตอนนั้นแทบไม่รู้จักเลย แล้วก็ยังมีระบบไปรษณีย์ที่แบบว่าสุดยอดมาก มีสถานีม้าเร็วคอยเปลี่ยนม้า เปลี่ยนคนส่งสารตลอดเส้นทาง ทำให้การสื่อสารในจักรวรรดิรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ
เรื่องพวกนี้สำหรับคนยุโรปศตวรรษที่ สิบสาม นี่แทบไม่น่าเชื่อเลยจริง
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ แล้วเขาก็กลับมารายงานให้ขานฟังได้แบบมีชีวิตชีวา ขานก็ยิ่งโปรดปรานเข้าไปใหญ่
ๆ พออยู่นานๆเข้า ก็เริ่มอยากกลับเวนิสบ้างแล้วสิครับ
ก็น่าจะอย่างนั้นนะคะ แต่ขลังก็ยังไม่อยากให้กลับง่ายๆ จนมีภารกิจสุดท้ายเข้ามาพอดี
ภารกิจอะไรเหรอครับ
คือต้องทำหน้าที่คุ้มกันเจ้าหญิงมองโกลองค์หนึ่ง ชื่อโคโคชิน เดินทางทางทะเลไปแต่งงานที่เปอร์เซียค่ะ
อ๋อ ซึ่งนั่นก็เป็นทางกลับบ้านพอดี
ใช่เลยค่ะ นี่แหละคือโอกาสทอง การเดินทางกลับก็เริ่มประมาณปี หนึ่งสองเก้าหนึ่ง หรือ หนึ่งสอง เก้าสอง คราวนี้มาทางทะเล
ล่องผ่านทะเลจีนใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อินเดีย อ่าวเปอร์เซีย ใช้เวลาอีก สอง ปี
ค่ะ แล้วค่อยต่อทางบก กลับถึงเวนิสปี หนึ่งสองเก้าห้า รวมเวลาเดินทางทั้งหมด ยี่สิบสี่ ปี
ยี่สิบสี่ ปี โห ค่อนชีวิตเลยนะครับ มีเรื่องเล่าด้วยว่าพอกลับไปถึงบ้านเนี่ย ไม่มีใครจำได้เลย
ใช่ค่ะ เพราะหายไปนานมาก แต่งตัวก็เป็นมองโกลไปแล้ว พูดภาษาเวนิสก็อาจจะติดติดขัดขัด
จนนกกรีดเสื้อผ้าโชว์เพชรพลอยที่ซ่อนไว้คนถึงจะเชื่อ
<laughs> นั่นแหละค่ะ กลับมาพร้อมความร่ำรวยจากตะวันออกจริง
นึกว่าจะได้พักผ่อนสบายๆแล้ว แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น มาโคก็คงด้วยความรักชาติอะนะครับ เข้าร่วมรบด้วย แต่โชคร้าย โดนจับเป็นเชลยซะงั้น
ๆ เอ้าเหรอคะ ติดคุกอยู่ราวๆ ปี หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า
แต่ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีซ่อนอยู่ ในคุกเนี่ยเขาได้เจอกับนักโทษอีกคนชื่อรุสติเชลโล ดาปิซา
ซึ่งเป็นนักเขียน ไม่ใช่แค่นักเขียนธรรมดาด้วย เป็นนักเขียนนิยายแนวอัศวินที่กำลังฮิตเลยตอนนั้น
โห เหมือนโชคชะตาจัดวางเลยนะครับ คนหนึ่งมีเรื่องเล่าสุดมหัศจรรย์ อีกคนมีฝีมือในการเขียน
ค่ะ มาโคก็คงเล่าเรื่องการเดินทาง ยี่สิบสี่ ปีอันเหลือเชื่อของเขาให้ลุสติเชลโลฟังแก้เบื่อในคุก
รุสติเชลโลฟังแล้วคงแบบ โห นี่มันยิ่งกว่านิยายอีก
ใช่เลยค่ะ เลยอาสาจดบันทึกแล้วก็เรียบเรียงเป็นหนังสือขึ้นมา ในช่วงปี หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเอง
กลายเป็นการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างข้อมูลแบบพ่อค้า กับลีลาการเล่าเรื่องที่ตื่นเต้น
ค่ะ ต้นฉบับเขียนด้วยภาษาฝรั่งเศสเวเนเซียน หนังสือเล่มนี้มีหลายชื่อมาก แต่ที่ดังสุดคือ Il Milione Il Milione ในภาษาอิตาลี
Il Milione ที่แปลว่า หนึ่ง ล้าน ซึ่งอาจจะหมายถึง หนึ่ง ล้านสิ่งมหัศจรรย์ หรือ
หรือ หนึ่ง ล้านเรื่องโกหก <laughs> เพราะคนสมัยนั้นไม่เชื่อค่ะ
<laughs> ก็คงเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง เนื้อหาหลักๆก็มี สี่ ภาค เล่าตั้งแต่การเดินทางผ่านตะวันออกกลาง เอเชียกลาง ไปจนถึงเรื่องจีน ราชสำนัก Kublai Khan
ค่ะ แล้วก็ดินแดนชายฝั่งทะเลอย่างญี่ปุ่น อินเดีย แล้วก็เรื่องสงครามมองโก ถือเป็นครั้งแรกเลยที่ยุโรปได้รู้ข้อมูลละเอียดเกี่ยวกับเอเชียขนาดนี้
แต่พอหนังสือออกมา คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อ เรื่องเมืองใหญ่โต ความรวยมหาศาล การใช้เงินกระดาษ มันเกินจินตนาการคนยุคนั้นไปมาก
อืม ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเล่น หนึ่ง ล้านเรื่องโกหกนั่นแหละค่ะ
แล้วความไม่เชื่อนี่แหละครับ ที่นำไปสู่ข้อถกเถียงที่เรียกว่า ปริศนาโปโล ว่าตกลงเรื่องที่เขาเล่ามันจริงแค่ไหนกันแน่
อ่ ว มีการตั้งคำถามถึงขั้นนั้นเลยเหรอคะ แล้วฝ่ายที่สงสัยเขามีเหตุผลอะไรบ้าง
ประเด็นหลักๆ เลยนะครับ คือเรื่องที่ไม่มีในบันทึก อย่างแรกทำไมไม่พูดถึงกำแพงเมืองจีนเลย
นั่นสิคะ ใหญ่โตขนาดนั้น
ใช่ครับ แล้วเรื่องธรรมดาธรรมดาอย่างการใช้ตะเกียบ วัฒนธรรมดื่มชา การรัดเท้าของผู้หญิงจีนทำไมไม่มี
อืม
แถมไปค้นในบันทึกประวัติศาสตร์ของราชวงศ์หยวน ก็ไม่เจอชื่อมาโคโปโลอีกต่างหาก
เอ้า ไม่เจอชื่อเลยเหรอคะ
ไม่เจอครับ แล้วยังมีเรื่องที่ดูผิดพลาดทางประวัติศาสตร์ อย่างเรื่องที่อ้างว่าช่วยมองโกสร้างเครื่องยิงหินถล่มเมืองเซียงหยาง ทั้งที่จริง ๆ เมืองนั้นแตกก่อนพวกโปโลจะไปถึงจีนซะอีก
โห ฟังดูน่าสงสัยจริง ๆ นะคะ แล้วฝ่ายที่เชื่อล่ะคะ เขามีคำอธิบายว่ายังไงบ้าง
ก็มีคำอธิบายที่เป็นไปได้ครับ อย่างกำแพงเมืองจีนเนี่ย จริง ๆ แล้วกำแพงยุคนั้นมันไม่ใช่กำแพงอิฐสวยๆ แบบที่เราเห็นสมัยราชวงศ์หมิงนะครับ มันเป็นกำแพงดินเก่าๆทรุดโทรมแล้วมองโกก็ครองพื้นที่สองฝั่งกำแพงแล้ว กำแพงเลยไม่สำคัญ อาจจะไม่ได้น่าจดจำขนาดนั้น
อ๋อ เข้าใจได้ค่ะ ส่วนเรื่องตะเกียบชารัดเท้าล่ะคะ
เขาอาจจะคลุกคลีอยู่กับพวกชนชั้นสูงที่เป็นมองโก ไม่ใช่คนจีนฮั่นโดยตรง หรืออาจจะมองเป็นเรื่องธรรมดาไปเมื่อเทียบกับของใหม่อย่างเงินกระดาษ หรือถ่านหินที่น่าตื่นเต้นกว่าในสายตาเขา
แล้วเรื่องชื่อที่ไม่เจอในบันทึกล่ะคะ
อันนี้ก็อาจจะถูกบันทึกเป็นชื่อสำเนียงอื่น หรือบทบาทเขาอาจจะไม่ได้ใหญ่โตในสายตาคนจดบันทึกก็ได้ครับ
ส่วนเรื่องเครื่องยิงหิน อันนี้น่าจะเป็นการจำผิด หรืออาจจะถูกรุซิเชโล ที่เป็นนักเขียนนิยายแต่งเติมเข้าไปให้ดูเก่งขึ้นก็ได้นะคะ
ใช่ครับ แต่จุดที่ทำให้นักวิชาการส่วนใหญ่ เชื่อว่าเขาไปจีนจริง คือรายละเอียดเฉพาะทางที่แม่นยำมาก
เช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
ๆ เช่น เรื่องการผูกขาดเกลือ วิธีทำเงินกระดาษ การใช้ถ่านหิน ผังเมือง ซึ่งคนที่ไม่เคยไป ไม่น่าจะรู้ได้ละเอียดขนาดนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ สรุปก็คือ นักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่าแก่นเรื่องเป็นความจริง มาโคโปโลไปจีนและรับราชการจริง แต่บันทึกก็มีความคลาดเคลื่อน ปรุงแต่งจากความทรงจำและจากฝีมือนักเขียนร่วมด้วย
ถูกต้องครับ แต่ไม่ว่าจะมีข้อถกเถียงยังไงผลกระทบของหนังสือเล่มนี้ยิ่งใหญ่มากจริง
มันเปลี่ยนโลกทัศน์ยุโรปไปเลยใช่ไหมคะ จากโลกแห่งตำนานกลายเป็นดินแดนที่มีอยู่จริง มั่งคั่งและไปถึงได้
ๆ ใช่เลยครับ มันกลายเป็นแรงบันดาลใจโดยตรงให้ยุคแห่งการสำรวจข้อมูล ถูกเอาไปทำแผนที่
ว่ากันว่าคริสโตเฟอร์ โคลัมบัสก็มีหนังสือของมาโคโปโลพร้อมจดโน้ตไว้เต็มไปหมดเลยนะ
จริงครับ เรื่องความรวยของจีนหรือคาเท กับญี่ปุ่นหรือซิปังกูนี่แหละ ที่ทำให้โคลัมบัสอยากหาเส้นทางใหม่ไปเอเชีย
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
เขาเป็นเหมือนสะพานเชื่อมวัฒนธรรมจริง ๆ นำเสนอเทคโนโลยีตะวันออกให้ยุโรปรู้จักด้วย
ค่ะ ทั้งเงินกระดาษ ถ่านหิน ระบบไปรษณีย์ทำให้ยุโรปสนใจเอเชียต่อเนื่องมาอีกหลายร้อยปีเลย
สรุปแล้วเรื่องราวของมาโคโปโลนี่น่าทึ่งจริง ๆ นะครับ จากพ่อค้าชาวเวนิส กลายเป็นนักเดินทางผู้เปลี่ยนโลก
ใช่ค่ะ แม้ว่าเรื่องเล่าของเขาจะมีส่วนที่ถูกตั้งคำถามบ้าง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีอิทธิพลมหาศาลจริง ๆ
เขาไม่ใช่แค่นักเดินทาง แต่เป็นคนที่นำโลกตะวันออก และตะวันตกมาพบกัน แล้วเรื่องของเขาก็ยังถูกเล่าขานสร้างเป็นหนังเป็นซีรีส์มาจนถึงทุกวันนี้เลย
สิ่งที่เราได้จากเรื่องนี้อาจจะเป็นแง่คิดเกี่ยวกับการเปิดใจรับฟังเรื่องราวจากโลกที่แตกต่างนะคะ แม้บางเรื่องอาจจะฟังดูเหลือเชื่อในตอนแรก เหมือนที่คนยุคนั้นไม่เชื่อเรื่องเงินกระดาษ
<laughs> ก็น่าคิดนะครับว่าในยุคของเราตอนนี้มีอะไรที่เรามองข้ามหรือไม่เชื่อ เหมือนที่คนสมัยก่อนมองเรื่องของมาโคโปโลหรือเปล่า
อืม น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะว่ามีเรื่องโกหกอะไรในยุคเรา ที่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นความจริงในอนาคตก็ได้
เก็บไปคิดกันต่อได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาคุยกันสนุกมาก
ยินดีค่ะ ได้แลกเปลี่ยนมุมมองกันสนุกดีค่ะ
ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามกันมานะครับ อย่าลืมกดไลค์และติดตาม Brain Nuggets Time Podcast นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจที่เราจะนำมาย่อยให้ฟังง่ายๆ แบบนี้อีก
แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ